ปัดปัดปัดมาหลายแทะ โอ้ตาย อ่อนซ่อนเด้อ่อนซ่อนเด้อ่อนซ่อนเด้มันอาจสิมืดแน่จังน้อยเนาะ นี่ เบิ่งนี่ เบิ่งห้อยกระรอกมันกินเนาะนี่เบิ่งดู กระรอกมันแถะบางหันว่าแม่นงูเหลือม <laughs> หางยาวๆโอ้เบิ่งเห็ดพุ่นน่ะ พุ่นน่ะเบิ่งพุ่น อ่อนซ่อนบ่พุ่นน่ะวื้อคักแน่ เบิ่ง ถอยออกห่างๆกัน ปีนเขาเนาะพุ่น หลายคัก จุดไต่ตำต่อ <laughs> เบิ่งเขาพี่น้องเอ้ยสั้นทีลีทีลี อืม เบิ่งพุ่นน่ะ เห็ด มีแต่ดอกบักใหญ่เลยใหญ่คักใหญ่แน่งามคัก มืออาจสิสั่นแน่มือใหม่เด้อพี่น้องมือใหม่เด้อใหม่ <laughs> นี่ปื้ย หลับทราบ ไอหางยาวๆมันกินวังหันว่าแม่นคนแทะเด่น อุ้ยกำลังอ่อนมึงดูกำลังบานงามคัก พี่น้องเอ้ยเบิ่งไต่มัน นี่ กำลังบาน อายควันหนาว หิมะกำลังลงปอแปะปอแปะ เฮ้ย อ่อนซ่อนคัก นั่งเดี๋ยว แย่งก่อนอย่าเฝ้าเก็บ แย่งก่อนแย่งก่อนพี่น้องแย่งก่อน ให้เบิ่ง ปาด มันซ่อนในเฮ็ดจังได ต้องไปเอาใหม่มาต่อยพุ่นน่ะสูงอึบฮึบอยู่ สูงคักหลาย เพราะว่าสูงบันไดอันนี้ก็เก็บได้นี่งามพี่น้องเอ้ย มาเจอของจริงอืมอืม ของจริงแล้วค่ะของจริงแล้ว เอาพี่น้องเอ้ย งามคัก นี่ งาม บื้อมันหันกระลอกมันกินคิดว่ามันงูเหลือม มาจากไสมาปีนต้นไม้ มึงดูพุ่นน่ะ อือพุ่น อือ งามคักงามแน่พี่น้องเอ้ย ปาด มึง ขับรถ มาจอดข้างทาง เรื่องเบิ่งพุ่น กูคิดว่าสิมาเจอย่างมาเบิ่งซื่อๆ เลยเห็นข้างทางเว้ยพี่น้อง บักไงหนึ่ง งามคัก ต่อมันสูงสูงสูงอ่ะ เดี๋ยวไปเตรียมต้องไปเตรียมเอาใหม่มาต่อยกัน ย่างมามือเป่าถุงกับบ่มี เดี๋ยวสิไปหามึงเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะคะ <laughs> เบิ่งก็เด้อพี่น้องหาบกระตาหาเห็ดนะ เออ ยายตากับ คุณนายบุตร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่น้อง
ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง
มื้อนี้ สิพาไปเอาเห็ด เอาทางใดก่อน
เอาทั้งพุ่นละก่อน
โอ้ยกันเหนียวแตกไม่มีปวดเหนียว
ไปไปพี่น้อง อี Mae Na เห็นไว้แล้ว
ปะย่างเข้าไปพุ่นละข้างหน้าพุ่นละ
นี่บัดนี้ค่ะ สวัสดีค่ะทางนี้น้ำบัดนี้
สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะสิพาไปต่อยเห็ดค่ะ
สวัสดีค่ะ มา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 
ไปย่างไปบัด
สวัสดีค่ะคุณ Mae Na เจอเห็ดเหมือนเดิม
อ้าวสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณแม่ค่ะ คุณ Mae Na สิพาไปต่อยเห็ดค่ะ
ปะบัดนี้วังหันไปว่าแม่นงูเหลือมไตขึ้นมาแต่ที่ไหนเป็นกระรอกเนาะอยู่ตั้งไกลตาบ่ใครสิดีเอ้า
ฉันเห็นเห็ดอย่างที่ว่า ลาบอยู่บางทางพี่น้อง
งูเหลือมงูเหลือม
ฉันว่างูเหลือมอย่างมาไต่ต้นไม้ค่ะนะ
พี่น้องอีแม่โทรมา มามาเฮ็ด ค่อยค่ะใส่ จี พี เอส เงาดิ่งด่วนเลย
ขับรถใกล้สิฮอดบ้านแล้วดิแม่
แม่นบ่
แม่น
เรียกคนเล็กหักหวา
ขับรถใกล้สิฮอดบ้านแล้วตีกลับมาอยู่สิเจ้า คักหลาย ปัดไปต้อยไข่หมดแดงปัดไปซอยไข่หมดแดงค่ะนี่คักว่าเจ้า
เอาละ ไข่มดแดงเดนมาร์ก
ไปค่ะเห็ดเห็ดเห็ดเบิ่งมาค่ะนะ
เบิ่งเขาสั้นติงลิงเลยพี่น้องเอ้ย
นี่นะ
เดี๋ยววันนี้
มันอ่อนค่ะ
นี่โอ้ย โอ้ยไม้ยังมาขี่ใส่ตอไม้เนาะฮะนี่ เนี่ยกำลังอ่อนโอ้ยสวย กำลังอ่อนเนาะ ยังหน่อยอยู่ นี่ พุ่น โอ้ คือสิบ่มีคนกล้า <laughs> ปีนขึ้นเก็บดอกพี่น้องโอ้ยมันลบอยู่ใต้นี่เอง นี่ มีคนปาดเอาอยู่ นี่คนน่ะ อุ้ยเน่าถิ่ม อยู่ใต้เนาะยังมาเกิดอยู่นี่ ฮะคน มันมีฝรั่ง จะปาดจังสิเป็นฝรั่งเนาะ นี่ กำลังงามเบิ่งคุณน่ะอีกซอนึงพี่น้อง อยู่เทิงพุ่น โอ้ย ปีนเขาเบิ่งเขาสั้น สวย อ้ายเกิดอยู่ใต้ไม่น่าเขาเนี่ยบ่เห็น พุ่นน่ะ ใต้พุ่น ใต้ขอนไม้ โอ้ย แล้วจังว่าเกิดอยู่ใต้ขอนไม้ เออ งามครับ ผมเพื่อเจออีก มันลมพัด พุ่นน่ะอยู่ใต้ขอนไม้ พี่น้องเอ้ยกำลังงาม กำลังพอดีพอดีกำลังอ่อนโอ้สวย อากาศเย็นเย็นโอ้ยอัน ทั้งห้อยคนทั้งห้อยกระลอกเนาะ เกิดว่าท่านคนเห็ด แต่ว่าอันซ้อนอันซ้อนมาพอนี่
กินก่อนละคุณปะ อย่า โอ๊ยโอ๊ย
โอ้ระวัง
เดี๋ยวเขาจะได้เยี่ยมว่า
ภาพนี้ต้องขยาย โอ้เนี่ย เจอเห็ดอีกแล้วพี่น้อง
ไปค่ะค่ะพี่จ้าเดี๋ยวเราจะพาไปเอาแล้วพี่น้องเลย ยักน้อยนะคะพี่น้องเราจะพาเด็กกิ๊บนะคะ เห็นไหมคะ
กระตาคือเหี่ยแบบนั้นนะ ดูทีมงานค่ะ
ตัวตามันตีลังกาคุณแม่ค่ะ
กระตาเหี่ย เอามาจากไหนมาเนี่ย โอ้
มาจากคุณละ
เบิ่งกระลอกมันมาแทะ เหี่ยมาก
วุ้ยเสียงเสาอีแม่ข่อย
ปีนเขาพี่น้อง เขาเบิ่งแม่สิเก็บได้ละบ่
อีลูกสิจับอันนี้กระตาให้ดอก
จับกระตาบ่
มันก็ค่ะ อีลูกเป็นคนจับกระตาอีแม่เป็นคนเฮ็ดความงาม
เอา เอาเอา
เต็มต้นเลยจ้า
เอาขี้เลยขี้เลย
เดี๋ยวแม่ ให้หนูหมุนโตกัน
เอาเลยค่อยๆหมุนโอ้ยภาพนี้ต้องขยาย
คักอยู่ดอก
เอาละเอาละเอาละ
เหี่ยวลูกที่แตก โอ้ยเก่าต่อไม่มาขักเนี่ยมันตั้งสิได้มีหมองเหยียบ
เอ้ย
อีแม่วะปล่อยเก็บได้แล้วบ่อีแม่วะ
กระตามาตั้งไว้ตั้งเทิงเลยแม่จังบริอวยใจกระตา
เอาบัดนี้
เก็บรถเดี๋ยวหนูสิ จับเอาใส่กระตาให้ดอก
อืม
อีแม่เก็บ
อ่ะ
อันใดชูแม่จักหน่อยค่อยสิเก็บ
ขุดเก็บจากเรียง
เอาคือบ่เอาไม้สู้มาเหรอ
เด
เด้
โอ้นี่โอ้ยเนาะแม่ก็ได้ โอ้ยลืมข้าว
อันเดียวเอาไว้นี่ก่อนยังบอก
เมื่อกี้แล่นไล่กระลอกน้องเบิ่งเมื่อมันกิน กัด
มีการแลนไล่กระลอก
เออแล่นไล่กระลอกว่าอย่ามากินเนอะว่ามันเหลือไปแน่ว่าสัน
คอยกระลอก
เอาจากวัดจากความสูงขึ้นไปนะคะใครเตี้ยก่อนก็เก็บก่อน
<laughs> ของ ว่าจากความสูงใช่ไหม
อืมให้แม่เก็บก่อนยาย
อ่า
เอาเลย
ตาเพิ่
อี
ค่ะคุณแม่ค่ะ
นว่าขาคอยสั่นเพิ่นว่าคันเจ้าขาสั่นจะสิได้เก็บดอกขี้ไล่ได้หาจุ่มนะคะ
ฮะ บ่ว่าบาปอะไร
เอาไม้มาให้แม่แน่
เอาแม่เก็บเลยค่ะ
อันนี้ก็ตัดเอารถเป็นหยังอีแม่นี่ค่ะเอากระตาออกมาพี่
อืม
มายืนทางเทิงพี่มันจังถึงอีแม่
แม่นแล้วไปยืนนางพี่มายืนนั่งเทิงพี่
ใส่ เอาอ้อ
เอากล้องมาหนูสิถือให้
เออ
เอามา
ให้ตาถือกล้องคอยจะถือกระตาให้
เดี๋ยวนะ
เออเนี่ย
นะ
มีดอยู่ใส่เอาเอามีดตัดเอากอลุ่มนี่มันจะงามกอเทิงจังเอา
ห่วย
นี่แม่
อีหยัง
เอากล้องมาหนูถือให้แม่เป็นผู้เก็บ <laughs> มันเปิดไว้โดนแล้วเขาสิ
เอาบัดนี้สิเก็บเห็ดแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้ อันนี้คือ มันแข็งแรงนะจังอันแนวตักดินนี่มันจังแข็ง
เอา พัฒนา
เอา โอ้เสียงสัว
โอ้ยเสียงแม่พี่น้องค่ะ
ว้าว
โอ้โอ้อย่านะอย่านะ
โอ
โซโซ้
ยเจแมนเนาะอ่อนซ่อนเด้
คุณนะ
เออเนี่ย อ่อนซอนอ่อนซอนโอ้ หอบหอบหอบอืม
งามงาม
งามงามปัดนี่ขี้เถ้ามันอยู่เทิงอ่ะ
ใส่กระตาเลยค่ะ
ใส่กระตาอ้าวโอ้ย อ่ะบัดนี้
สวยงามพี่น้องค่ะ
มีดก็น้อยโพดก็เลยต้องเอาอันนี้แนวคั่วเอา
แม่นต้องเอาขั่วมาสัวเอา อันทั้งเทิงที่ได้ใส่เสียมสัวบัด
อืม อืม อืมอันนี้
โอ้ย สวยงามจ้ะสวยงามจ้า
เดี๋ยวเอาอันนี้ก่อนเพราะว่ามันขวางตา
ปีนเขาด้วยค่ะเด้อ
มันสั่น
มันนั่นมันสั้นหอมยืนก็ยืนยากค่ะ
ล้มลุกคลุกคลาน
หอมยืนก็ยืนยาก
โอ้คักเลยพี่น้องเลยบัดนี้ โอ้ย คักงามคักนี่
เออเอาข้างหน้า
อ่า
อืม
เอาตามาสามหน่วยเต็มพอดีแหละพี่น้องค่ะเบิ่งนะ
พอดีเลยเฮ็ดสองกอก็เต็มละ
ประมาณนี้จ้า อันนี้ด้วย
โอ้โห ดอกนี่สุดยอดเลยเนี่ย
งามเลยบ่แม่
งามเลย เฮ็ดเกิดประทันกันเนาะ
เอามันก็มีอันอันขึ้นก้อนอันขึ้นที่หลัง
แม่นบ่
แม่นจ้ะ
อ๋อ
ออกกันเด้อยับออกก่อนย่านพัวตกใส่หน้าผาก
เอาสวดเลยแม่
ปวดแขนบ่
บอ
สิไปเปลี่ยนบ่
เนี่ยซั่วเฮ็ดนะบ่ปวดแต่กลับบ้านมันปวด
อย่าเว้าให้หัว มือมันสะสั่น
เอานี่ว่าพี่จะได้เฮ็ด
อ่ะเบิ่ง
โอ้ย
เอาเอาระวังระวัง
ซั่วใช่ไหมคะแบบนี้
เป็นขั้นเป็นตอนเนาะพี่น้อง ถูกต้อง
อืมตอนนี้
ซั่วแล้วกัน
ต่อเลยจ้า
เอาดอกน้อยๆมันก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวดอกเทิงมันเหี่ยมาใส่แล้วแตก อ่า
โนโน
อ่าโน่เนี่ย เดี๋ยวจะเป็นเรื่องห้อยอินได้ อ่ะ
โอ้ยพี่น้องเลยเป็นพื้นธรรมดากะสิว่าว่าอย่างดอก
เกิดซานาสกินนมหลายๆแล้วมันสิได้สูงคือฝรั่ง
เพิ่นว่าย้ำบูส <laughs> ย้ำไปวัดให้ให้เด็ดขาดออกมายาวๆเพิ่นว่าแต่เด็กน้อยเพิ่นว่าว่า
โอ้เอาสั้นติ
แม่น
สิได้เป็นนางสาวไทยน้ำเขาเฮ้ยโอ๊ยบ่ได้ดอก เอาสูงให้มันสูงกว่านี้ในจังหน่อยพอได้เก็บเห็ดถึงก็พอแล้ว
อ่ะเฝ้าเก็บมัน
แม่นบ่
มันสิล่ม
เออ
ยังงวกซ้ายงวกขวา
เอ้า
ลูกเอาไม่ได้นะ ลูกมือไม่ว่าง
ทางเทิงนี่มันไม่บ่ถึงแล้ว เดี๋ยวเอาไม้สัวก่อน สัวเอา
ให้แม่สวด ตอน
อ่ะสวแม่สว
สัว อ๋ออันนี้สัวง่ายกว่าเดี๋ยวหมุนให้มันแน่นๆก่อน
แม่สวแล้วแม่ก็ต้องเอามือหับไปไว้นะมันสิตกแตก สิให้หนูสวไว้ หนูจังไว ไวคลิงนี่
อุ๊บอู้
โอ้ อันนั้นก็ไว้คือกัน
อืมไว้คือกันตกไว้
ตกไว้ ลงดินไว้หลด
ต้องเล่นไว้ไว้นะ อ่ะ โอ้
เก่งมาก
สุดยอด
เบิ่งเนาะพี่น้องอากาตาเนาะ
กำลังพอสุกเลย
เจ้าใส่เตาอบเนาะแม่แล้วเจ้าจัง
จ้าใส่เตาอบ แล้วก็จะค่อยมาฉีก
มาเด้อค่ะมาเด้อค่ะพี่น้องค่ะมาซั่วเห็ดนำกันโอ้ยแม่เก่งหลายเบิ่งไง แม่ตกลงมาหับได้เลย
เดี๋ยวนี้
โอ้สามกระตา
เทิงสวเทิงหับ
โอ้ยเก่งครับ
พัฒนาขึ้นเรื่อย
พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนี่เห็นไหมสุดยอด
เห็นเห็นค่ะเห็นเอาไปด้านเดียวกันเลยค่ะ
เดี๋ยว
ๆสุดติงกระดิ่งแมวคุณแม่ค่ะอุ้ยเก่งมาก
โอ้ยสุดยอดอ่ะ
ใส่กระตาให้เรียบร้อย มือหนึ่งสว มือหนึ่งสว มือหนึ่ง
โอ้อันนี้ฮับไม่ทัน
เดี๋ยวจะไปฮับให้เองค่ะ
โอ้โห
อย่านะ อย่าติงคิงนะ อย่าติงคิงแหงนะพุ่นเด้หอมหยุดได้ต่อไม่พุ่นเด้
กิ้งคุณลุน
คลุคลุบึบพุ่นเด้ พุ่น หอมสิลงไปหอมสิอยู่
แม่เด้อพี่น้องเด้อ
ว่ะ
เอ้ยหล่นใส่หัว
ลูกถ่ายไปเลยเราอะ ถ้าเรื่องเฮ็ดแม่สู้
โอ้สู้ตาย โอ้
เรื่องเห็ด
เข้ามือนี่
อันนี้มันบ่ได้แก่ด้วยพี่น้องกำลังปน
บ่เห็นค่ะ
พอดี
ลูกจ้องทั้งเทิงเลยแม่ต้อยอย่างเดียวเลย เดี๋ยวค่อยมาโซข้างล่างค่ะ
โอ้
เก่งมาก
สุดยอด
พุ่น
โอ้
ฮับด้วย
ครับด้วย
นี่
โอ้ยสัวอาดใหญ่ๆให้ ชมเป็นบุญตาหน่อยสิคะ สัวให้มันได้เงาใหญ่ๆนั่นแม่
โอเค เอาใหญ่ๆเลย
แล้วก็ลงมาคุณแม่ก็รับไปไวนะคะ
ก็ต้อง
สวยๆเลยนะคะ อันเหล็กสัวนั่นฟาดไปทางไหนก็ฟาดแต่อย่าฟาดมาใส่หัวหนูนะ
โอ้
พุ่น
โอเคบอ
พุ่นอ่ะ พี่น้องค่ะ
โอ้ยเหียเหีย
โอ้ยเหี่ยเหี่ยเหี่ยว่าซั่น
อย่าเพิ่งเหี่ยกระตาใหญ่ยังบ่เต็ม
อย่าเพิ่งเหี่ย <laughs> อย่าเพิ่งเหี่ยผู้หนึ่งว่ะ
กระตาเหียกิ้งคุณลุนคุณลุน
เอาทิ่มลงไปเลยคุณแม่ค่ะอ้าว ต่อยเลยค่ะ
อ่าเดี๋ยว
ก็ได้มัน
จัดจัดจัด โอ้
เพราะตอนนี้ลูกปวดแขนแล้ว
โอ้
โอ้ย พี่น้องเลยเราเบิ่งอันนี้บานนี่ เบิ่งเนี่ย
เหียอีหลี
กระตาเห็ดตีลังกา
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งขยับ
ขยับยังไม่ได้
อ่ะระวังระวังอันนั้นเหียลงไป
ระวังระวัง
จะเอาให้ใส่กระตาให้
โอ้โห อันนี้อันนี้สัวใหญ่นี่นี่
จัดสุดตัวใหญ่แน่
สัวใหญ่
สัวใหญ่สัวน้อยโอ้ย
โอ้ยสัวน้อยลงก่อน โอ้ยนั่น
ต่อถึงนั่นเบิ่งและติแม่
ฮะ เบิ่งแล้ว
โอ้ย
ว้าว โอ้สุดยอดสุดยอด
ใกล้จะหมดแล้วพี่น้องค่ะ ใกล้จะหมดแล้วจ้า
อย่ากระพริบตานะคะ กำลังมัน
ไม่คันลาวสิแทงปากหยับก่อนโอ้ยโอ้ยตายอย่าเพิ่ง
อย่าระวังระวังระวังโอ้ยเนาะพุ่นทางพุ่นกับเพราะทางพุ่นเด้พี่น้องเอ้ย
ต้องค่อยๆซัว
เออต้องค่อยๆซัวเพิ่นว่า
โอ้
อืม
นี่
ยำนะคะ
นี่
ตานั่นก็จะเต็มเพราะตานั่นแล้วพี่น้องค่ะ
เหียที่กระต่าย เรียกว่าควรตึ้ง
ตานี้เต็มแล้วค่ะ ตานี้เต็มแล้วอ้าวแม่พอดีละเต็มนั่น
โอ้
เพื่อน
โอ้
โอ้ดีนะลูกอย่าบอกมาคันเพราะฉันเป็นฟาดหัวลูกหว่า
เหยียบ มุนอุ้ยปุ้ย เกือบไปแล้ว จะไปล้างเสียอยู่ นะครับอ้า
ร้อนสีหัว
เออไปล้าง
เรียกรถ เรียกเรียกเอ่อรถโรงพยาบาลเลยแม่
เลือปวดเต็กตึงตึง
เอาแล้วจังเก็บอีแม่ ข้าง
สวลงมาเทียเดียว
อ่ะ
ข้างรถบาทสุดท้าย
เอาก็ถอยลงถอยลงเลย
มันค่อยเนาะภูเขาเนาะ
มันค่อยเออ
ถอยย่าถอยอย่ากะยังว่าอย่าติ่งดู สั่งเลยทางเลยทางก่อน
ที่ดินมันเหี่ย แต่ที่ดิน
บาทสุดท้ายพี่น้องเบิ่งเอาฝนกระตกกระลิน
หิมะกระเซ้าเป็นหิมะแล้วเป็นเลยกลายเป็นเม็ดฝนแล้วที่บ้านนี่
โอ้
จนเกลี้ยงอีแม่เอาคอน
เกลี้ยงเลย กระลอกไม่ต้องกิน
อืม เอาไม่ตีหัวเลย
ได้สองกระตาจ้า
โอ้
เพื่อน
ลงแบบนี้จะงาม
อ่า
ตานี้
รวมแรงแข็งขัน มันนี่ยามกิ้งหลวงปู่ก็จะกิ้งน้ำกันเด้อค่ะเด้อ
กระตาด้วยแบบนี้ หิวลง
อย่ากิ้งน้ำกันนะคะ
คุณลุนคุณลุนเลยแบบนี้
เดี๋ยวพี่น้องค่ะเดี๋ยวเอาเห็ดไปชมเฉยข้างล่างมันชมเฉยอยู่
พี่น้อง เออไป
แต่ว่า
นี่บ่ได้มันสิพัก
ไปไปลงแบบนี้พี่น้องมันสั้น
กิ้ง ลงไปสักเกินพุ่นหอมลง
ลงแม่พี่ มันสั้นพี่น้อง
แต่ว่าเดี๋ยวแม่ไปเอาขอนนั่น
พุ่น
แต่มันบ่หลายขอนหน่อย
คนน้อยค่ะ มันยังน้อยค่ะบ่น้อยค่ะบ่
อยู่ใต้ตัวนี้ แต่มันบ่หลาย
เดี๋ยวสิ กับคุณนายสิพาลงไปก่อนค่ะเพราะว่ามันไทยยางบ่ได้มันสิตุยบุ๊บ
จะเอากระตานี่ไปก็สิเอากระตาใหญ่ค่ะ
เออ บัดนี้สิพาลงไปเก็บเห็ดแต่บัดนี้ สิพาไปเก็บเห็ดนะคะ สันที่รี่เลย คุณนะ คุณคุณนายบุษยา โอ้ พี่จะห้อยคนเก็บ เดี๋ยว โอ้ย น้องเอ้ย บ่ เก็บเก็บเก็บ เก็บเห็ดนี่ ปัง มันเข้าไปลบอยู่ข้างในเห็ด ใต้ขอน หามึงอีกเลย ให้ผู้เฒ่าผู้เฒ่าปีน ขึ้นมา สูงโอ้ เดี๋ยวเด้อมันสิภาพมันสิเออมั่วๆในจังหน่อย นี่ นี่ เก็บ แต่ว่ามีห้อยคนเก็บมาแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วเนาะ ฝรั่งเพิ่นเก็บโอ้ยเฮีย โอ้ย คือสิบ่ใหญ่ดอกจุ่มมันนะมันเริ่มเน่าแล้ว นี่ มันเน่าหมดเนาะมาบ่ทันมันนี่ นี่ อันนี้ เอ้ย เป็นไง กำลังงาม กำลังสุก บ่สุก เบิ่งทีมงาน